ก็เอาล่ะครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาอัดคลิปเป็นรอบที่2นะครับ เนื่องจากเมื่อกี้เราได้ทำการอัดคลิปเรียบร้อยแล้ว แต่ ลืมเปิดไปนะครับ ก็มาดูกันนะครับ วันนี้เราจะมาดูใน โจทย์ของการให้เหตุผลทางเรขาคณิตนะครับ <coughs> ก็โดยเป็นข้อสอบของ ASME นะครับ ปี 1999 นั่นเองครับ โดยเราได้ทำการ แปลโจทย์เป็นภาษาไทยมาแล้วนะครับ ซึ่งจากโจทย์เนี่ย เขาต้องการให้เราหารัศมีของวงกลม ภายในรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนซึ่งมีเส้นทแยงมุมยาว 10 หน่วยและ 24 หน่วยนั่นเองครับ ก็มาดูรูปกันก่อนนะครับ ก็จากรูปเนี่ย เราจะใช้คุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ ก็คือเส้นทแยงมุมเนี่ยจะตัดกันเป็นมุมฉากและแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนั่นเองครับ เราก็จะได้เส้นทแยงมุมครึ่งนี้นะครับเป็น 12 นะครับแป๊บนึงนะครับ ขอ เขียนให้สวยๆก่อนนะครับ เป็น 12 และตรงนี้เป็น 5 หน่วยนะครับ ครับต่อซึ่ง ที่โจทย์ต้องการเราหาก็คือ รัศมีของวงกลมก็คือ r ตรงนี้นะครับ จากโจทย์เนี่ย จะมีอย่างนึงที่เราจะไม่รู้นะครับ อีกอย่างนอกจากรัศมีเราไม่รู้ก็คือ ความยาวด้านของ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนทั้ง4ด้านนั่นเองครับ เราก็จะกำหนดให้เป็น a ไปก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะทำการหา ด้านของแต่ละด้านของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนหรือ a ก่อนนะครับ ซึ่งเราจะใช้คุณสมบัติ ของพีทาโกรัสเข้ามาช่วยนะครับ จากสูตรเนี่ยเราสามารถเขียนได้ว่า a เท่ากับ square root 12กำลัง2บวก5กำลัง2เท่ากับ square root 144บวก25นะครับ ซึ่งจะเท่ากับ square root 169ซึ่งเท่ากับ13นะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่เข้าใจถึงทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับ เราได้ทำการ ทำคลิปมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เราได้ว่า A เนี่ยยาว 13 หน่วยนั่นเองครับ ซึ่งต่อไปนะครับเราจะมาพิสูจน์กันก่อนนะครับว่า สามเหลี่ยมทั้ง4รูปเนี่ยแป๊บนึงนะครับ ทั้ง4รูป เป็นสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการหรือไม่นะครับ ซึ่งจะดูตาซึ่งเรามองเห็นจากตาเนี่ยก็ มันเท่ากันทุกประการอยู่แล้วแหละครับ แต่เราทำการพิสูจน์ให้เห็นก่อนนะครับ มาดูกันนะครับ อย่างแรกก็พิจารณา คู่แรกเราคู่ไหนก่อนดีครับ ทุกคน เราจะเอาเป็นคู่ AOB กับ AOD กันก่อนนะครับ พิจารณาสามเหลี่ยม AOD ตรงนี้เป็นจุด O นะครับ AOD D เท่ากับ สามเหลี่ยม AOB อย่างแรกนะครับที่เราเห็นเนี่ยคือทั้งสองเนี่ยจะมีมุมหนึ่งที่เท่ากันนะครับ ก็คือมุม O นั่นเองครับ มุม AOD จะเท่ากับมุม AOB นะครับ ซึ่งทั้งสองมุมจะมีค่าขนาด 90 องศานั่นเองครับ เนื่องจากสมบัติของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน คือเส้นทแยงมุมเนี่ยจะตัดกันเป็นมุมฉากครับ เส้นทแยงมุม ต่อไปนะครับเราจะสังเกตได้ว่า ความยาวด้าน AD กับความยาวด้าน AB เนี่ยเท่ากันนะครับ แล้วก็จะเขียนได้เลยว่า ส่วนของเส้นตรง AB เท่ากับ ส่วนของเส้นตรง AB เนื่องจาก สมบัติ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน คือด้านทุกด้านจะยาวเท่ากันนั่นเองครับ ต่อไปก็จะดูในด้านของ AO นะครับ ซึ่งเราเห็นว่า ในด้าน AO เนี่ยจะเป็น ด้านร่วมของสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนะครับ ด้านร่วม จาก 3 ข้อที่เราเขียนมานะครับ เราจะสามารถเขียนได้ว่าดังนั้น สามเหลี่ยม AOD เนี่ย จะเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม AOB นั่นเองครับ ซึ่งเท่ากันแบบฉาก ด้านด้านครับ ก็ในทำนองเดียวกันเนี่ย จะได้ว่า สามเหลี่ยม COD เนี่ยจะเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม COB ด้วย สามเหลี่ยม COD เนี่ยเท่ากันทุกประการกับ สามเหลี่ยม COB และ สามเหลี่ยม AOB เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม COB นั่นเองครับ และสุดท้ายนะครับ เหลืออีกอย่างนึงก็คือสามเหลี่ยม COD และจะเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม COD นะครับ COD ก็ต่อไปเราก็จะทำการหารัศมีวงกลมกันนะครับ ด้วยในการหาเนี่ยเราใช้สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ พอสามเหลี่ยม เราสามเหลี่ยมไหนดีครับ เอา AOD แล้วกันนะครับ สามเหลี่ยม AOD ซึ่งสูตรพื้นที่ก็คือ1ส่วน2คูณสูงคูณฐานนะครับ ก็1ส่วน2คูณ12คูณ5นะครับ ก็เท่ากับ 30 ตารางหน่วยครับ ตรจุดหน่วย ซึ่งพื้นที่ของสามเหลี่ยม AOD เนี่ยเราก็สามารถหาได้อีกแบบนึงคือ1ส่วน2คูณ เราจะให้ A เป็นฐานนะครับ แล้วก็ให้ R เป็นความสูง แล้ว1ส่วน2คูณ A ของเราคือ 13 และสูงคือ R เราก็จะได้เป็น 13R ส่วน 2 ตารางหน่วยครับ ซึ่งเราจะเห็นนะว่าทั้งสองอย่างเนี่ยจะเป็นสูตรของทั้งสองอย่างเนี่ยจะเป็นสูตรของพื้นที่สามเหลี่ยม AOD เหมือนกัน เราก็สามารถเขียนได้ว่าจะได้ว่า 30 เนี่ยเท่ากับ 13R ทั้งหมดส่วนด้วย 2 ย้ายข้างสมการครับ ก็จะเท่ากับ R เท่ากับ 30 คูณ 2 ทั้งหมดส่วนด้วย 13 ครับ ก็จะได้เป็น 60 ส่วน 13 หน่วยนั่นเองครับ ดังนั้น ความยาวของรัศมีวงกลมเนี่ยก็ขออภัยกันด้วยนะครับ เพราะว่าปากกาเราไม่ค่อยติดแล้วนะครับตอนนี้ เท่ากับ 60 ส่วน 13 หน่วยนั่นเองครับ ซึ่งจะตรงกับข้อไหนครับ ข้อ 4 นั่นเองครับ ก็นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ